สวัสดีครับ <coughs> พอดีเมื่อวานนะครับได้พระมา สามองค์นะครับ สามองค์นี้นะครับแต่นี้จริงมีเลี่ยมมีเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมตลับเงินแต่ว่า เดี๋ยวจะเอาพระไปปัดเงาก่อนนะครับแล้วก็ขัด ขัดตลับเงินนะครับให้มันเงาขึ้นนะครับ ได้มาสามองค์แต่ว่าได้มา สองที่นะครับสองเจ้า คือสององค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมาจาก ลุงที่อยู่หน้าวัดนะครับคือลุงคนนี้ผมเคยเช่ามา ครั้งหนึ่งแล้ว นะครับนานมากแล้วแล้วก็ ให้เบอร์ลุงเข้าไปจนผมลืมไปแล้วว่า ลุงเคยปล่อยผมอะไรเงี้ย แล้วก็มาเมื่อวานนี้ไปคุมสอบนะครับ คุมสอบโอเน็กก็เลย ลุงเลยโทรมานะครับคือต้องการใช้เงินนะครับคือลุงคนนี้อยู่หน้าวัด ห่างจากวัดไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับไม่ถึงห้าสิบเมตรจะอยู่ติดถนนเลย คือตอนนี้ลุงเขาต้องการใช้เงิน นะครับเพราะว่า มีปัญหาทาง ทางบ้านนะครับก็ก็ไม่อยากจะเล่าเยอะนะครับ องค์เรือใหญ่เนี่ยเคยเลี่ยมทองนะครับแต่ว่า เขาได้ถอดทองเอาไปขายแล้วนะครับ ลุงเขาเป็นคนที่ คือเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับเป็นชาวบ้านที่เก็บพระ เก็บพระธรรมดาไม่ได้แบบพูดกันตรงๆไม่ได้แบบนับถือหรือว่าอะไรมากมายนะครับคือเก็บ คือไปกราบแล้วหลวงปู่ก็ ให้ให้แล้วก็มาเก็บไว้อย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะแบบนั้น เนี่ยดูสังเกตจากเรือกลางเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ มีพวกขี้ยุงมี คือถ้าถ้าเป็นคนเก็บพระเนี่ย เป็นคนเก็บพระแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเราเราจะรู้กันคือเราก็จะเก็บเก็บวางวางโยนโยนไว้บนหิ้งพระอะไรประมาณนี้นะครับก็คือแบบ ไม่มีอะไรเก็บที่มันดีมันก็เลยแบบเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยนะครับเป็นขี้ยุงเป็นขี้ฝุ่นอะไรเงี้ย เนี่ยนะครับ ลุงเขายังบอกว่าองค์นี้เป็นเรือเล็กเลยนะครับคือ โดยที่แบบเขาไม่ไม่รู้นะครับว่าไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับเขาก็เลย คิดว่าพระองค์นี้เป็นเรือเล็กแต่ที่คอเขาก็มีอยู่องค์หนึ่งนะ ที่คอเขาก็มีเรือกลางอยู่องค์หนึ่งองค์นั้นนะผมอยากจะขอเช่าเขาเพราะว่า เลี่ยมทองสวยด้วย แล้วก็พระสวยด้วย นะครับ ก็ ถ้าแพงแพงผมก็เช่าครับถ้าแพงกว่าท้องตลาดผมก็เช่าสององค์นี้ผมก็เช่ามาแพงนะ แพงกว่าท้องตลาด แต่ผมคิดว่าผม ผมได้ช่วยเขา นะครับ ได้ได้ช่วยในสิ่งที่เขาต้องการ นะครับก็จะจะได้บุญไปด้วย แล้วก็ พระสวยด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยลุงเขาบอกว่าได้มาจากมือหลวงปู่ นะครับ คือเขาคงไม่ไม่โกหกเพื่อจะอัพราคาแน่นอนนะครับเพราะว่าผมมาเคยเคยเช่ากับเขามาแล้ว แล้วก็ มีคนที่ผมรู้จักเนี่ยเคยบอกอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ที่ไปเช่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็เล่าเกี่ยวกับประวัติ หลวงปู่ประวัติหลวงพ่อป้องหลวงพ่อป้องนะครับหลวงพ่อป้อง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า หลวงพ่อป้องเนี่ยเป็นพระที่อื่นนะครับเป็นพระที่อื่นไม่ไม่ได้อยู่กับหลวงปู่นะครับไม่ได้เป็นพระที่ บวชอยู่กับหลวงปู่อะไรยังไงแล้วก็ สองรูปนี้คือหลวงพ่อป้องกับหลวงปู่สังวาลเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักกันด้วย นะครับ แต่ว่าหลวงพ่อป้องก็ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะนะครับจากที่ ลุงเขาเล่าให้ผมฟังมานะครับ เรือใหญ่ ก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เช่าเพราะหนึ่งเลยได้ช่วย สองเลยก็ได้จากมือหลวงปู่ ถ้าเป็นพวกพระเณรอุปถากที่เคยเคยอยู่กับหลวงปู่บวชมาอยู่กับหลวงปู่เนี่ย จะรู้อะไรดีๆนะครับพระอะไรที่ผ่านมือจากหลวงปู่เนี่ย พระที่ผ่านมือหลวงปู่ดีหมดนะครับดีหมด เนี่ยเป็นธรรมชาติ พระที่ผมเคยได้ที่ผมเคยเอาไว้บ้านอ่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นผิวหิ้งแบบเนี้ยมันดูแบบดูคลาสสิกดูไม่แต่งแต้มดีนะครับ ผมดูเนี่ยไม่ไม่ต้องหยิบส่องเลยครับก็คือแท้ตาเปล่าเลย นะครับ ทั้งสีสันความเก่า นะครับความเก่าแบบเก่าธรรมชาติความเก่าแบบเก่าสกปรกอะ เก่าเก็บอะ ไม่ใช่แบบเก่าทำอะ ดูไว้นะครับพระแท้เป็นแบบนี้นะครับเรือกลางออกมากันเยอะนะครับ ถ้าพวกเซียนพวกอะไรเอาไปก็อาจจะเอาไปทำความสะอาดนะครับแต่ผมไม่นะครับ เดิมๆแบบนี้คลาสสิกดีนะครับชอบนะครับ ผมก็สอนไปแล้วนะเรือกลางถ้าใครดูไม่เป็นก็ไปย้อนดูนะครับ หรือว่าใครดูไม่เป็นก็หาพระแท้ๆนะครับ ไปเช่าแล้วก็ เช่าไปแล้วก็ไปศึกษาไปส่องเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวตัดอะไรพวกนี้นะครับ หาจุดที่ตัวเอง เอ่อเรียนรู้ได้ตัวเองด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปจำจากคนอื่นนะครับ อย่าไปหาของฟุกหาของถูกแล้วก็ไปโดนมาแล้วก็มาร้องนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าไม่เคยเห็นของจริงนะครับยังไงก็ ยังไงก็ไม่รู้หรอกครับ นี่สังเกตจุดนะครับจุดนี้ กลมบล็อกนะครับ ดูนิ้วนะครับนิ้วชัดเจน นิ้วเท้าใหญ่ คือของเก๊เนี่ยมันจะเล็กหมดอ่ะมันอาจจะมีติดนะครับแต่ว่ามันเล็กกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นพระ พระแท้ก่อนอ่ะถ้าเราไปเห็นพระเก๊ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้ความรู้สึกแรกมันจะเอ๊ะขึ้นมาเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จุดเล็กๆรอยตัวตัวตรงตัวตัวตัดเนี่ย ยังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับ เนี่ย เราต้องลองศึกษาจากพระแท้ก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ จะไม่สอนจะไม่สอนแล้วนะครับ ต่อไปเรือใหญ่เรือใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีตัวเก๊ออกมาแล้วนะครับ มีตัวเก๊ออกมาแล้ว ก็เหมือนทุกอย่างเหมือนกันครับ เหมือนทุกอย่างเหมือนกัน ก็ระวังกันด้วยนะครับเป็นพระยอดนิยมนะครับ พูดง่ายๆเป็นพระยอดนิยมอันดับหนึ่งที่มีการซื้อขายกัน บ่อยนะครับ แต่ถ้ายอดนิยมที่สุดเลยของหลวงปู่ก็คือ พุทโธคังนะครับ คืออาจจะไม่ได้ มีซื้อขายกันบ่อยเพราะว่าพระสร้างจำนวนน้อยและราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ ลองราคาเท่ากับเรือใหญ่สิ หรือว่าแพงกว่าเรือใหญ่นิดๆหน่อยๆเนี่ย โอ้ผมรับรองว่ามีการขายกันเยอะแน่นอนครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นพระพุทโธคังเป็นพระที่แพงกว่านะครับก็เลยมีการหมุนเวียนนิดน้อยและคนก็จะห่วงกันเยอะนะครับเพราะว่าหายาก สร้างน้อย นะครับ ไม่เหมือนเรือใหญ่นะครับ พระเรือใหญ่ทำเยอะแต่ว่า เป็นพระยอดนิยมนะครับใครมีไว้ก็ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้บูชาอนาคตเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับสวยๆมาปล่อยผมได้นะ เนี่ยสององค์เนี้ยผมก็เช่าลุงมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกพัน นะครับเกิน หกพัน นะครับ เกิน หกพัน นะ ใครว่าผมเช่าถูกผมเช่าไม่ถูกนะครับไม่งั้นเขาไม่โทรมาหาผมนะครับ เขาก็รู้จักคนเยอะนะครับ ราคาลุงไม่หลุดนะครับเนี่ยราคาเขาไม่หลุดนะ ผมก็ต่อเขานิดหน่อยนะครับ ก็ ดีที่ ได้จากมือหลวงปู่นะครับ เก่าธรรมชาติครับ ก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็น เรือใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเลี่ยมเงินเป็นเลี่ยมตลับเงินอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ผิวสวยมากเลย ผิวสวยแต่ว่าพระก็จะมีรอยรอยลานข้างบนนะครับเป็นรอยกระเทาะ เดี๋ยวจะเอาไปปัด ปัดเงามันจะเห็นชัดขึ้นนะครับอันนี้เป็นรอยใช้มานะครับเห็นว่าพลาสติกเก่า พลาสติกเก่ามันจะมีรอยใช้แบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เช่ามาแพงเหมือนกันครับไม่ไม่ไม่ถูกนะครับแพงเหมือนกัน เพราะผมอาจจะเช่าแพงด้วยมั้งเขาก็เลย เอามาปล่อยผมคือราคาราคาที่ผมเช่าองค์นี้มาเนี่ย ไม่มีใครเช่าหรอกครับเชื่อผมได้เลยไม่มีใครเช่าหรอก เพราะยิ่งพระแตกด้วยขายยาก แต่ไม่เป็นไรหรอกครับผม เช่าหมดครับทุกสภาพถ้าผมเห็นแล้วผมชอบนะ ถ้าผมเห็นแล้วผมชอบ แค่นั้นพอครับแค่ผมถูกใจพอ จะไปขายที่อื่นขายไม่ได้ก็ลองเอามาขายผมได้นะครับว่าผมซื้อจริงไหมนะครับ ผมไม่มีตัวดันไม่มีเพื่อนดันไม่มีใครดันช่วยนะครับ บางทีเขาดันกันช่วยกันผมไม่ไม่มีนะครับผมตัวคนเดียวนะครับ เพจผมตัวคนเดียวในกลุ่มก็เอาไว้หาซื้อพระเท่านั้นนะครับ ผมเอาไว้หาซื้อไม่ได้เอาไปขายนะครับ ตามกลุ่มตามอะไรก็ ถ้าอยากได้ถูกๆหรือว่าไงก็ลองไปตามกลุ่มนะครับ แต่ก็ไม่ถูกนะครับ ก็ราคามีมาตรฐานของเขาอยู่นะครับ จะหาถูกก็หาตามตลาด ข้างถนนนะครับ ก็คงจะได้ของถูกนะครับแต่ว่า จะได้พระแท้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ต้องดูให้เป็นก่อนนะครับ จำไว้เลยครับ เดินตลาดนะครับยังไงก็ไม่มีหลุดนะครับพระที่มีชื่ออย่างเงี้ยนะครับ พระที่มีชื่อมีรูปอย่างเงี้ยนะครับ ถ่ายรูปลง Google ได้แล้วนะครับมันมันไม่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับสมัยเนี้ย เข้า Google เข้าไปที่กล้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาไม่มีหลุดนะครับ มันก็จะมีแต่แพงขึ้นนะครับพระยอดนิยมนะครับเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยววันนี้ก็มีดูอีกเจ้าหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็น เป็นพระเล็บมือนะครับของหลวงปู่ อาจารย์สัมพันธ์สร้างนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะ จบกันที่เท่าไหร่นะครับ จะแพงไหมแต่ว่าเขาได้เสนอผมมา นานแล้วล่ะเขาถามผมมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อขายกันสักทีสงสัย ไม่รู้ไปสืบราคามาก่อนหรือเปล่า นะครับ ก็คือไปขายใครไม่ได้แล้วก็เลยมาขายผมอะไรประมาณเนี้ยมีครับแบบเนี้ยเจอประจำเป็นเรื่องธรรมดาครับคนเขาก็อยากได้ของ ของแพงนะครับคนขายก็อยากได้เงินเยอะๆนะครับ ก็ต้องมูดูมุมแต่ละคนด้วยนะครับว่าไปกันได้หรือเปล่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้าเอาไปปัดเงาแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ชมให้ดูกันอีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ